พระพิจิตรนาคปรกตัดปีกสี่เหลี่ยมพิมพ์นิยม เนื้อชินเงินสนิมตีนกาเกล็ดกระดี่ เจ้าของฉายา เล็กดีรสโต เล็กพริกขี้หนู เนื้อชินเงินกรุเก่ากรุวัดมหาธาตุจังหวัดพิจิตร พระพิจิตรนาคปรก เนื้อชินเงินสนิมตีนกาเกล็ดกระดี่ทั่วทั้งองค์ ดูง่ายมากๆค่ะ เอกลักษณ์ของพระกรุเก่าพิจิตร เนื้อชินเงินต้องเป็นแบบนี้ พระสวยเต็มฟอร์ม พระกรุชุดเล็กนี้ในวงการพระมักเรียกกันว่า พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า เช่น พระพิจิตรนางสามเหลี่ยมเม็ดข้าวเม่า พระพิจิตรหัวดง พระพิจิตรหน้าวัง พระพิจิตรข้างเม็ด พระพิจิตรยอดโถ เป็นต้น พุทธคุณของพระเครื่องเมืองพิจิตรโดดเด่นมากทางด้านคงกระพันชาตรี ถึงกับมีการบันทึกไว้ในลิลิตตะเลงพ่าย ถึงความอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย และด้านเมตตามหานิยม เมตตาค้าขายก็ดีเยี่ยม รุ่นคุณตาคุณยายคล้องบอกเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ก็ดี มีมากมายค่ะ พระพิจิตรนาคปรกองค์นี้ พระสวยแท้ดูง่ายสบายตา แต่สุดยอดความหายาก ขึ้นจากกรุมาแค่หนึ่งถ้วยน้ำชา หายากสุดๆเลยค่ะ มีตัวอย่างในหนังสือของอาจารย์ประชุมกาญจนวัฒน์ หนังสือพระกรุที่เป็นสุดยอดตำราพระกรุของเมืองไทย สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ